ช่องเขาขาด ช่องเขาค้อนและสิ่ว คือช่องเขาที่ถูกเจาะด้วยน้ำมือของมนุษย์ที่มีเพียงค้อนและสิ่ว เพื่อสร้างทางรถไฟสายมรณะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2วันนี้เราจะย้อนอดีตไปดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ของที่นี่กันครับ ภายหลังจากที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกในประเทศไทยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 แล้ว จากนั้นญี่ปุ่นก็เคลื่อนทัพผ่านประเทศไทยเพื่อมุ่งหน้าสู่พม่า พร้อมกับทำการสร้างทางรถไฟเพื่อใช้ในการส่งกำลังบำรุงและลำเลียงพลจากประเทศไทยเข้าไปยังพม่า อันเป็นต้นกำเนิดของเส้นทางรถไฟสายมรณะที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนั่นเอง แรงงานที่ใช้ในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ ซึ่งจะต้องผ่านป่าดงดิบ ภูเขาและแม่น้ำเป็นระยะทางถึง 415 กิโลเมตร มุ่งหน้าสู่ชายแดนไทยพม่านั้น ญี่ปุ่นใช้แรงงานทั้งจากเชลยศึกสัมพันธมิตร เช่น อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา ผสมผสานกับแรงงานท้องถิ่นชาวเอเชีย ประมาณ 200,000 กว่าคน ทั้งไทย จีน มาเล ชวา พม่า ทมิฬ แรงงานท้องถิ่นนี้ ญี่ปุ่นเรียกว่าโรมูชา ช่องเขาขาดอยู่ห่างออกไปจากตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ 80 กิโลเมตร เชลยศึกส่วนใหญ่ถูกส่งมาโดยทางรถไฟและลงจากรถไฟที่บริเวณสถานีรถไฟบ้านโป่ง ก่อนที่จะเดินแถวจากบ้านโป่งผ่านจังหวัดกาญจนบุรีมายังช่องเขาขาดแห่งนี้ พวกเขาต้องเผชิญกับความโหดร้ายจากโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด รวมทั้งบาดเจ็บจากการกระทำทารุณของทหารญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้คุม ช่องเขาขาดตั้งอยู่ริมหน้าผาใกล้แม่น้ำแควในพื้นที่อำเภอไทรโยค ญี่ปุ่นเรียกว่าช่องคอนชู ส่วนเราเชลยศึกเรียกว่า Hellfire Pass แปลเป็นไทยว่าช่องไฟนรก ดังที่เชลยศึกคนหนึ่งได้บรรยายถึงการเจาะช่องเขาในเวลากลางคืนที่มืดมิด จะมีก็แต่เพียงแสงไฟและคบเพลิงที่ทหารญี่ปุ่นจุดขึ้น เขาบรรยายว่า ถ้าคุณยืนอยู่ด้านบนสุดของช่องเขา และมองลงมาจะเห็นกองไฟลุกโชนอยู่เป็นระยะระยะ ห่างกันประมาณ 6 เมตร แสงไฟเหล่านั้นทำให้เกิดเงาทะมึนของพวกทหารญี่ปุ่นที่กำลังเดินไปเดินมา เงาของพวกเขาทาบไปบนช่องเขา มันดูราวกับปีศาจในขุมนรก ทหารญี่ปุ่นใช้ไม้เฆี่ยนตีบรรดาเชลยศึกที่กำลังตอกสกัดภูเขาทั้งลูกให้ขาดออกจากกันด้วยค้อนและสิ่ว เชลยศึกบางส่วนคอยเก็บกวาดเศษหินที่แหลมคมออกไป เสียงค้อนที่ตอกลงบนสิ่วนับพันๆอัน ดังระงมกึกก้องทั่วทั้งขุนเขาอันมืดสนิท สลับกับเสียงตะคอกขู่คำรามของทหารญี่ปุ่นที่ตะโกนว่า สปีโด สปีโด อันมาจากคำว่า speed หมายถึงเร็วๆ แต่ถึงแม้จะอยู่ในภาวะคับขันยังไง พวกเราก็ยังอดตั้งฉายาให้กับพวกทหารญี่ปุ่นพวกนี้ไม่ได้ เช่น ไอ้หน้าเด็ก ไอ้หน้าโง่ หรือไอ้เตี้ย เป็นต้น สิ่งที่พวกเรากลัวที่สุดคือเมื่อได้รับคำสั่งให้ไปตัดต้นไผ่ซึ่งขึ้นปกคลุมอยู่ตามทางเต็มไปหมดใบไผ่และหนามที่แหลมคมจะคอยกรีดเนื้อของพวกเราให้เป็นแผลและในป่าเขาเช่นนี้หากคุณเป็นแผลเพียงเล็กน้อยเมื่อขาดการดูแลมันจะอักเสบติดเชื้อและลุกลามจนทำให้เสียชีวิตได้ นี่คือบันทึกความโหดร้ายของการสร้างทางรถไฟในช่องเขาขาดจากเชลยศึกผู้หนึ่ง ความโหดร้ายทารุณไม่ได้เกิดขึ้นจากผู้คุมญี่ปุ่นและการทำงานที่หนักหนาสาหัสเท่านั้นหากแต่ยังเกิดขึ้นจากการเดินทางจากค่ายพักคนงานเข้าไปยังบริเวณจุดก่อสร้างวันละหลายกิโลเมตรเป็นการเดินทางด้วยเท้าเปล่าบนเศษหินที่แหลมคมเพราะถูกสกัดออกมาหรือไม่ก็ถูกระเบิดที่ทหารญี่ปุ่นวางไว้เพื่อเจาะภูเขาส่วนเชลยศึกไม่มีเครื่องมืออื่นใดเลยนอกจากค้อนและสิ่ว การเจาะช่องเขาขาดนี้เริ่มต้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2485 โดยอาศัยเชลยศึกอังกฤษประมาณ 1,500 นายและแรงงานชาวทมิฬประมาณ 2,000 คน ก่อนที่เชลยศึกจากออสเตรเลียและนิวซีแลนด์จะเดินทางเข้ามาถึงอีกประมาณ 400 นายและเริ่มทำงานที่ช่องเขาขาดนี้ในวันทหารผ่านศึกออสเตรเลียและนิวซีแลนด์หรือวัน Anzac Day คือวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2486 เชลยศึกต้องทำการถากถางพงหญ้าและต้นไผ่เพื่อทำพื้นดินให้โล่งเตียนจากนั้นก็จะเปิดหน้าดินทำการขุดเจาะโดยแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกมีระยะทางที่สั้นกว่าคือมีความยาวเพียง 73 เมตรลึกประมาณ 25 เมตรส่วนที่ 2 ยาว 450 เมตรและลึก 8 เมตรการขุดเจาะดำเนินต่อไปจนถึงเดือนมิถุนายนงานก็คืบหน้าช้ากว่ากำหนดและที่ช่องเขาขาดก็กลายเป็นจุดติดขัดสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างเส้นทางรถไฟล่าช้าไปทั้งสาย ญี่ปุ่นจึงนำเชลยศึกมาเพิ่มอีก 600 นายมีทั้งชาวอังกฤษและออสเตรเลียผสมกับแรงงานชาวพื้นถิ่นอีกประมาณ 1,000 คนเป็นที่น่าสังเกตว่าเชลยศึกที่ส่งมาช่วยนั้นส่วนหนึ่งมีสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ทรุดโทรมมาจากการทำงานหนักก่อนหน้านี้แล้วแต่แรงงานทั้งหมดก็เร่งทำการขุดเจาะด้านข้างของภูเขาเพื่อสร้างพื้นเรียบสำหรับวางหินไม้หมอนและรางรถไฟความลึกของการขุดเจาะนี้ถูกกำหนดขึ้นโดยอาศัยขีดความสามารถของหัวรถจักรในการเคลื่อนที่บนทางลาดชันเป็นหลักดังนั้นจึงต้องไม่ให้มีความลาดชันมากเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนที่ของขบวนรถไฟ การเจาะช่องเขาขาดนั้นนอกจากจะใช้แรงงานเชลยศึกแล้วทหารญี่ปุ่นยังทำการเจาะด้วยระเบิดแรงสูงเชลยศึกสัมพันธมิตรคนหนึ่งบันทึกไว้ว่า เมื่อเราใช้ค้อนและสิ่วเจาะลงไปได้ระยะหนึ่งทหารญี่ปุ่นก็จะนำระเบิดมายัดใส่ในช่องหลังจากนั้นทุกคนก็จะหลบเข้าที่กำบังให้ไกลเพื่อให้พ้นจากแรงระเบิดที่จะส่งสะเก็ดหินอันแหลมคมกระจายไปทั่วภูเขา มีหลายครั้งที่เชลยศึกได้รับบาดเจ็บจากเศษหินเล็กๆที่กระเด็นมาจากการระเบิดทำให้ผิวหนังและดวงตาเป็นบาดแผล แม้แต่บาดแผลเล็กๆที่เกิดขึ้นแต่ด้วยความขาดแคลนยารักษาโรคเชื้อโรคที่อยู่รอบข้างคุณภาพอาหารที่ย่ำแย่บาดแผลเล็กๆเหล่านั้นก็อาจจะติดเชื้อและกลายเป็นโรคแผลปากหมูที่ส่งผลถึงการเสียชีวิตได้ หลังจากการระเบิดเสร็จสิ้นลง ก็ถึงงานที่ไม่มีใครอยากจะทำนั่นคือเชลยศึกจะต้องเข้าไปเคลียร์เศษหินที่แหลมคมจากการระเบิดโดยที่ไม่มีรองเท้าสวมใส่พวกเราหลายคนถูกหินอันแหลมคมบาดจนเป็นแผลเวอะหวะ มีการประมาณการว่าการขุดช่องเขาต่างๆในบริเวณนี้มีการขนย้ายหินประมาณ3ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งหินส่วนใหญ่ที่ขนออกไปจะนำไปถมตามขอบหน้าผาหรือตามแนวทางรถไฟเพื่อรักษาความลาดชันของเส้นทางรถไฟ ภาพนี้ชื่อแม่น้ำที่ช่องคอนยูวาดโดยเรพากินในช่วงปีพุทธศักราช 2486 เรพากินสร้างงานศิลปะจำนวนหนึ่งระหว่างที่ตกเป็นเชลยศึกในการสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ ในภาพจะเห็นแม่น้ำแควและภูเขาลูกหนึ่งตั้งตระหง่านมองเห็นได้ชัดเจนจากช่องเขาขาดปัจจุบันเขาลูกดังกล่าวก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ไม่แตกต่างไปจากเมื่อ 80 ปีก่อน เลยจากช่องเขาขาดไปไม่ไกลนักนี่คือช่องเขาค้อนและสิ่วหรือ Hammer and Tap Cutting การเจาะช่องเขานี้เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากเช่นเดียวกันเชลยศึกจะจับคู่กันคนหนึ่งถือสิ่วอีกคนหนึ่งถือค้อนตอกลงไปบนสิ่ว จิมเคอร์หนึ่งในเชลยศึกที่ปฏิบัติงานที่นี่บันทึกไว้ว่าเรามีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าพวกคู่หูค้อนกับสิ่ว คนหนึ่งจะถือแท่งเหล็กปลายแหลมอีกคนหนึ่งจะถือค้อนหนัก7 ปอนด์คนที่ถือแท่งเหล็กจะคอยจับแท่งเหล็กไว้ส่วนคนที่ถือค้อนจะทุบมันลงไปคุณรู้ไหมเราใช้แท่งเหล็กนี้เจาะหินจนเป็นโพรงลึกแล้วทหารญี่ปุ่นก็จะเอาดินระเบิดมายัดใส่ในโพรงแล้วระเบิดมัน จากนั้นพวกเราก็จะขนเศษหินไปทิ้งโดยมีเพียงกระสอบป่านและไม้ไผ่2 ลำสอดเข้าด้านข้างของกระสอบไม่มีแม้กระทั่งรถเข็นมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อแต่เราก็ทำมันได้ ความโหดร้ายของการทำงานที่นี่คือความผิดพลาดของคู่หูค้อนกับสิ่ว เพราะพวกเขาทำงานทั้งวันทั้งคืนโดยแบ่งเป็น2กะกะละประมาณ 12-18 ชั่วโมงพวกเขาทำงานทุกวันไม่มีเวลาพักผ่อนร่างกายอ่อนเพลียขาดอาหารทำให้บางครั้งเชลยศึกบางคนใช้ค้อนตอกพลาดลงไปบนมือของเพื่อนที่ถือสิ่ว น้ำหนักของค้อนหนัก7 ปอนด์ที่เหวี่ยงพลาดลงมามักทำให้นิ้วมือหรือมือของเพื่อนหักกลายเป็นบาดแผลฉกรรจ์และเมื่อแผลติดเชื้อจุดจบของพวกเขาก็คาดเดาได้ไม่ยาก ตลอดเส้นทาง 415 กิโลเมตรของทางรถไฟสายมรณะมีสะพานรวมความยาว 14 กิโลเมตรส่วนใหญ่เป็นสะพานไม้ค้ำที่สร้างจากต้นไม้แต่ก็มีสะพานใหญ่ถึง 8 แห่งที่สร้างด้วยเหล็กและคอนกรีตการสร้างสะพานเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายมากพวกเชลยศึกและแรงงานท้องถิ่นถูกไม้สูงทับหรือไม่ก็จมหายไปในแม่น้ำแควอันเชี่ยวกราก ต้นไผ่ที่มีให้เห็นอยู่ทั่วไปนั้นไม่ได้มีแต่โทษที่คอยสร้างบาดแผลให้กับเหล่าเชลยศึกเท่านั้น ต้นไผ่ยังเป็นแหล่งกำเนิดของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ มันถูกดัดแปลงให้เป็นเฟือก เป็นไม้เท้าช่วยพยุง เป็นชาม เป็นช้อน เป็นกระโถน การดัดแปลงเหล่านี้ก็เพื่อพยายามดำรงรักษาชีวิตของพวกเขาให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปนั่นเอง ภายหลังจากสงครามสิ้นสุดลง ทหารญี่ปุ่นที่ปฏิบัติงานในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟจำนวนมาก ถูกจับและดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรสงคราม และมีจำนวนกว่า 100 นาย ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าหรือแขวนคอ เรื่องราวของทางรถไฟสายมรณะได้จางหายไปภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง พื้นที่เกษตรกรรม บ้านเรือน ป่าทึบ และเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ ได้เข้ามาครอบคลุมปกปิดพื้นที่เส้นทางประวัติศาสตร์สายนี้ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2528 อดีตเชลยศึกได้รวมตัวกันขึ้นด้วยเงินสนับสนุนจากรัฐบาลออสเตรเลีย เพื่อเข้ามาทำการอนุรักษ์พื้นที่เส้นทางรถไฟสายมรณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณพื้นที่ช่องเขาขาดแห่งนี้ ให้กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าเชลยศึก ในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะในครั้งนั้น